โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย สมุไล Wi-Fi The World is your กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการเรากันแล้วล่ะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเส้นทาง GBA กันแล้วล่ะครับ
ว้าวโหยทำไมห้างนี้มันใหญ่จังเลยพี่ชาย
นี่คือห้างที่ไหนครับ
ตรงนี้เรามาถึงกันแล้ว กับกวางโจวนั่นเองครับ
กวางโจวเราอยู่ในกวางโจวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของ GBA นะครับผมและก็กวางโจวเนี่ยเป็น city แห่งที่ 3 ครับ ที่พวกเราสองคนอาสาพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวสุดโลกกันครับผม ซึ่งกวางโจวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเมืองที่ว่าเป็น capital ของกวางตุ้งเลย
อ่าฮะ
ที่เรียกว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจนะฮะเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยว แล้วก็คนเยอะแยะมากมายเนี่ยมาทั้งทำงานมาเรียนรวมถึงมาเที่ยวด้วยนั่นเอง
แต่คุณรู้ไหมว่าความรู้ใหม่ของผมวันนี้เลยอ่ะคือกวางโจวมีแค่2ฤดูก็คือฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลิไม่
ครับ นั่นก็คือ Spring and Summer
มี winter ไม่มีฤดูหนาว
เอ้าโอ้โหนี่อุตส่าห์ใส่กันมาหนาวๆเลย
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราหนาวแน่นอนนี่ผมก็ใส่2ชั้นมาเหมือนกันนี่
เอาวันนี้มีอะไรพี่ชัย
สกีหิมะ
สกีหิมะ
ก็คืออยู่ในห้างนี้แหละนะครับยงชองนะครับผมก็คือเป็นห้างที่มีกิจกรรมหลากหลายเลยมี entertainment นู่นนี่นั่นแล้วก็มีให้ช้อปปิ้งด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม ตามอะไรครับ เราอยู่ที่กวางโจวซือแน็กสปอร์ตพาร์คนั่นเองนะครับผมกับตรงนี้ชื่อว่า Crazy Karting นั่นเอง
นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาที่เราต้องห้ามหันกันหน่อยแล้ว
พี่ณะกับน้องเพชรวันนี้ให้มันรู้กันไปเลย
มันได้เวลาละเพชร ตอนนี้พี่ได้รถคู่ใจของพี่แล้ว
ผมก็มีของผมแล้วคุณคิดว่าคุณจะชนะผมเหรอ
เอางี้ถ้าใครแพ้ทำอะไร
ใครเข้าเส้นชัยคนแรกคนนั้นชนะได้ตุ๊กตาไปตัวหนึ่ง
แค่นั้นแหละ <laughs> ทำไมมันดูกระจอกจังวะ
ไม่มีคำว่าพี่น้องกันตอนนี้พี่ไม่ใช่พี่ผม
จักรวาลน่ะผมเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเจอกัน
แต่ผมใหญ่สุด
อะไรใหญ่
จักรวาล
ไหนมันเป็นยังไงครับ
เฮ้ยมันเลยพี่
มันนะ
มัน
มันไม่เคยขับรถแบบเนี้ยบนสนามที่มันแบบมีขึ้นมีลงขนาดนี้
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะที่ถ้าคุณมาที่ตรงเนี้ยคุณต้องทำอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเริ่มแบบเหงื่อออกคออะไรเงี้ยแล้วนะเราไปหาอะไรหนาวๆทำกันไหม
ได้ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรม
คุณแพ้ผมแน่ครับเนี่ย อันนี้คุณเก่งนะแต่อันนี้ผมเก่งกว่า
โอเค หลังจากจบจากคาร์ดไปแล้วนะฮะก็เสียใจด้วยนะน้อง <laughs> แต่ว่ามีอีกกิจกรรมหนึ่งให้แก้ตัว
ได้พี่อันนี้ผมไม่ยอมพี่แน่นอนผมพาพี่นะแล้วก็พาคุณผู้ชมนะครับมาที่กวางโจวบงสกีนั่นเองอันนี้ก็คือการเล่นสกีน้ำแข็งนั่นแหละ
คืออันนี้แหละ สกีน้ำแข็ง
เมื่อสักครู่นี้เราไปแบบร้อนๆนิดๆตอนนี้ขอแบบหนาวๆเลย
เมื่อกี้แข่งกันเข้าเส้นชัยอันนี้แข่งอะไรดีใครกลิ้งเยอะกว่า
ขอแบบเย็นๆ
นับรอบ
<laughs> นับรอบการกลิ้งการล้ม
ผมยอมแพ้ก่อนเลย
<laughs> ศูนย์ตัวไม่ค่อยดี
<laughs> เข่าไม่ค่อยดีแล้วเลย
โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันครับเดี๋ยวอยากรู้ด้วยว่าเขาอะนอกจาก skiing แล้วจะมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าลองดูกันครับ
แต่ที่แน่ๆคือหนาวแน่นอนตอนนี้เหมาะกับอากาศตอนนี้มากร้อนมาก มีบัตรหลากหลายราคา มีหลากหลายกิจกรรมด้วย
ถูกต้องแต่ที่เราเนี่ยเลือกมาก็คือเป็น4 hour คือ4ชั่วโมง skiing เล่นยาวๆได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Ice and Snow Entertainment
ก็เล่นให้ปวดขาไปเลยคล้ายๆเกือบจะ day pass อยู่แล้วอ่ะ
นะก็เล่นให้ครบนั่นแหละนะครับผม How much for the price?
Is 1,100.
โอเค ราคาทั้งหมดนะครับสำหรับ 2 คนนะฮะแล้วก็ 2 กิจกรรมเนี่ยนะฮะก็คือ 1,112 ก็คือ 11 12 1,112 บาทอ้อขออภัย
ก็
1,112 หยวน
หยวนก็ลองไปคูณดู
ถูกต้องนะครับ
Here you go.
Thank you
Thank you
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่พี่นะ
นี่มันมีบัตรสองสีสีน้ำเงินกับสีเขียวนี่ เป็นกิจกรรมคนละแบบกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันว่าข้างในว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับไป
ตามมาเลยครับ Thank you so much.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ด้านในแล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางโค้ชของเราเนี่ยครับจะสอน So what will we do now?
Now we will learn how to use the snowboard.
โอเค
โอเค
เราจะเรียนรู้ว่าเราจะใช้สโนว์บอร์ดนี่ยังไง
โอเค
Yes.
เขาบอกว่าให้เป็น 3 step ครับของการที่เราจะทรงตัวแล้วก็ไปข้างหน้าเป็นการฝึกเริ่มต้นก็คือ step แรกให้เราเนี่ย aim the goal ก็คือมองไปที่เป้าหมายของเรา
ก็คือเป็นด้านข้างของเรานะ
นะครับมองตรงไปแล้วก็ step 2 คือให้เราเนี่ยเหมือนย่อตั้งตัวแบบว่าลงมานิดนึงนะทรงตัวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ step 3เนี่ยก็คือให้เราดูได้ this right last step โอเค
Yeah.
and แล้วก็ก้าวขาไปข้างหน้า สไลด์ตามก้าวข้างหน้า สไลด์ตามแบบนี้นะฮะ
ก็คือถ้าเปิดเท้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเอาส้นเท้าลงเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ slow down ก็คือเบรกนะฮะก็คือช้าลงแต่ถ้าเกิดเรากดปลายเท้าลงไปปุ๊บมันจะเร็วมาก
เป็นไง เป็นไง ไม่ต้องสอนไปเลย
ยัง easy เกินอ่ะ อยากก้นแบบกระแทกหิมะ
ตอนนี้นะครับก็ชื่อว่าทุลักทุเลเนาะ
ทุลักทุเล
ทุลักทุเลพอสมควรนะครับแต่ว่า
ตอนนี้ปากก็ไม่ขยับแล้วฮะชาไปหมดแล้วนะฮะ
แต่ก็เป็นความสุขมากๆนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับที่หาได้นะครับผมที่นี่เลยนะครับผม
กวางโจว
กวางโจวนะครับผม
ขอขอบคุณด้วยนะ Thank you thank you so much
Thank you very much sir. Thank you very much ครับ
Thank you so much. เมื่อกี้ไปบอร์ดอ่ะยากเกินอันนี้เรานั่งห่วงยางลงมาทางรางนี้แล้วกัน
โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันน่าจะง่ายกว่า
น่ารักจัดเกิน
มา
เอาไปครับ มี so heavy เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
อย่าปล่อยให้การพักผ่อนบนเรือสำราญสุดหรูเป็นเพียงแค่เรื่องในฝัน The First Tour and Travel ชวนคุณมาร่วมเปิดประสบการณ์อีกระดับบนเรือสำราญ Spectrum of the Sea เส้นทางสิงคโปร์ปีนัง ตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมจัดเต็มบนเรือ เต็มอิ่มจุใจกับอาหารนานาชาติสุดอร่อย พักผ่อนในห้องพักสุดพิเศษ ชมวิวทิวทัศน์ได้ตลอดการเดินทาง พร้อมเที่ยวชมสถานที่ทั้งที่สิงคโปร์และปีนัง ออกเดินทางวันที่ 4-7 กุมภาพันธ์ 2567 จำนวน 4 วัน 3 คืน โดยสายการบินไทย จากราคา 65,800 บาท เหลือเพียง 51,800 บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง 30 ท่าน โทร 065-879-3936
แล้วตอนนี้ผมชอบวิวมากเลย คือมันมีหยดฝนที่มันแบบตกอยู่ตอนนี้แล้วก็มีไฟที่กลางคืนยามค่ำคืนของกวางโจวอะแล้วก็เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ วิวก็จะมีรถไฟผ่านเป็นช่วงๆ นี่เลยที่เราเคยเห็นในหนังเรื่องยิปมันนะฮะ ก็คือเป็นอาจารย์ของบรูซลีนั่นเอง